สวัสดีครับผมมัสนุกูลนะครับ วันนี้ผมสั่งเคอรี่มานะครับ ในราคา 100 บาท ซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าผมสั่งอะไรนะครับ และอยู่ดีๆมันก็มาเก็บตังค์ผมนะครับเคอรี่ ในราคา 100 บาท เป็นข้าวหอมมะลิชาวนาไทย ดูกันนะครับ คนโดนหลอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ งงๆกระดงกระดวย ประมาณว่าสั่งไปชาติไหน แล้วอยู่ดีๆก็มีเคอรี่มาส่งนะครับ
สรุปยาบ้า
เปิดมาเลยนะครับ
โอ้
โอ้โห
โห ข้าวจริงข้าวจริง
เตือนไว้เลยนะครับ ระวังจะโดนหลอกครับ
ไอ้เหี้ยข้าวจริงๆด้วย
ระวังจะโดนหลอกนะครับ ผมโดนหลอกเห็นแล้วนะครับ จากเคอรี่นะครับ100 บาท
ข้าวเปลือกไก่เลย
นะครับ100 บาทเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไม่ได้สั่งอะไร อย่าเสือกจ่ายตังค์นะครับ เข้าใจไหมครับ ขอบคุณทุกคนครับ สุดยอด
โดนแล้วมิจฉาชีพ100
ป๊อปปี้ ไอทัศ
บาทกับข้าวสารที่ไม่ได้สั่ง